เก่งอะพูดจะเก่งเก่งเก่งพูดเก่ง
เพิ่งนะให้พี่ปูเขานึกก่อน
เก่งกับไหนอะ
ก็จากที่ได้ได้มาเรียนที่นี่นะคะ ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นคือเราจะรู้จักรู้หลัก ที่ดูได้ง่ายขึ้นจากจากที่เราใช้อยู่ชีวิตประจำวันนะคะ บางอย่างที่เราคือส่วนใหญ่ที่เราเรียนรู้กันมาก็คือเป็นการบอกต่อต่อกันมาแค่นั้นเอง แต่พอเราได้มาเรียนตรงนี้รู้หลักวิชาการก็ทำให้ดูง่ายขึ้นแล้วรู้หลัก รู้ปุ๊บรู้ได้เลย ค่ะ
ตัดไปก่อน
ต่อโจโจอามั่งมา
พูดไปหมดแล้ว ตามนั้นแหละ
เราจะถามอะไรต่อล่ะคะ
แล้วจะถ่าย
รู้สึกว่าอาจารย์สอนนะคะ แบบว่า มีหลักการมีเกณฑ์ว่าอย่างนี้ดูอย่างนี้อย่างนี้แบบเพชรมาหรืออะไรมาเราดูได้เลย มองปุ๊บรู้เลยว่าเออนี่คือเพชรนั่นคือพลอยอะไรเงี้ยค่ะ มีหลักการแต่ก่อนนี่ยังไม่รู้หรอกว่าเออต้องดูอะไรยังไงอย่างเงี้ย แบบยังไม่ลึกเท่านี้พอมาเรียนนี่แบบได้ความรู้เยอะขึ้น เอาไปใช้ในการทำงานนี่แบบดีมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ อ้าวใช่ไหม เอา
เรียนนี้ก็สนุกค่ะ ก็คือได้ดูเพชรจริง ได้ดูแลบจริง ได้ได้ทดลองจากกล้องจริง แล้วก็จากหลาย ๆ อย่างจากประสบการณ์ที่ที่ได้รู้มาก็คือบางบางอย่างก็มีประสบการณ์จากเอ่อจากสิ่งที่เรียกว่าถูกๆผิดๆพอมาดูที่นี่แล้วก็คือทำให้เรารู้มากขึ้นหรือว่ารู้ในสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้นค่ะ